ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับที่อำเภอ ที่ตำบลวังลึกนะครับอำเภอ สามชุกนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ผมพามาดูที่นา ที่เป็นเกรดนะเป็นที่นาเกรดพรีเมียมนะครับไร่ละ 290,000 นะครับทั้งหมด47 ไร่นะครับ ราคาไร่ละ 290,000 นะครับเป็นที่นาที่ ดูดีนะครับดูสวยแล้วก็มีน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับสามารถทำนาได้ ปีละ3 ครั้งนะครับเป็นน้ำที่มาจาก ใช้น้ำที่มาจากต่อเนื่องมาจากทางเจ้าพระยานะครับ อยู่อำเภอสามชุกนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแต่ว่าใช้น้ำไม่ได้ใช้น้ำจากท่าจีนนะครับใช้น้ำที่มาจากทางอยุธยานะครับทางเจ้าพระยานะครับต่อเข้ามาทางคลองเล็กนะครับแล้วก็ เข้ามาตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตรงข้างหน้าผมเนี่ยไปอีกนะครับออกไปจากถนนลาดยางตรงนี้นะครับ ถนนลาดยางนี่อยู่ตรงบริเวณหน้าที่ดินเลยนะครับ ออกไปนะครับประมาณสัก2 กิโลนะครับ ไม่ถึงดีประมาณกิโลกว่าๆนี่ตอนนี้ยังมองเห็นตรงเป็นที่เป็นต้นตาลนะคือถนนเส้นหลักนะครับ แต่ไม่ใช่เส้น340นะครับเป็นเส้นหลักที่จะออกไปทาง แสวงหานะครับอำเภอจังหวัดอ่างทองนะครับแล้วก็ต่อไป อยุธยานะครับ หรือว่าถ้าจะไปทาง เนี้ยทางทิศ ตะวันตกนะครับก็ออกไปทาง เส้น340นะครับเส้น340ก็คือสุพรรณบุรีนะครับ กรุงเทพนะครับซึ่งเป็นเส้นสายหลักนะครับ ไปชัยนาทนะครับไปพิษณุโลกขึ้นไปทางเหนือนะครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงบริเวณทางเข้าที่ดินนะครับเป็นที่ที่มี ค่อนข้างที่จะ จัด เป็นรูปธรรมแล้วนะครับก็คือ มีประตูนะครับมีประตูที่เป็นแสดงถึงความเป็น ถนนส่วนบุคคลนะครับแล้วก็เราก็จะเข้าไปตรงบริเวณที่ดินนะครับที่บริเวณที่นาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทางน้ำก่อนนะครับทางน้ำก็จะ ผ่านมาตรงกลาง ที่ดินนะครับ ตรงนี้ เนี่ยที่บอกว่าเป็นน้ำที่มาจาก คลองพรมนะครับคลองพรมนะครับหรือว่า เส้นสายเจ้าพระยานะครับเป็นเส้นสายเจ้าพระยานะครับ มองไปทางรอบๆนะก็จะเห็นเป็น ชุมชนรอบๆที่นาอยู่นะครับชุมชนรอบๆบริเวณนี้นะครับอำเภอสามชุกนี่เป็นอำเภอที่ เจริญนะครับเป็นอำเภอที่เรียกว่าเจริญ เป็นอันดับ2นะครับรองจากอำเภอเมืองเลยนะครับ ก็ได้เรียกกับด่านช้างแหละนะครับแต่ด่านช้างนี่มันจะไปอยู่ทางทิศที่จะไปทาง บ้านไร่นะครับไปทางบ้านไร่นะครับ อันนี้ก็จะไปขึ้นทางเส้นเหนือนะครับ เป็น ที่ดิน สามชุกเนี่ยเป็นที่ดินที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าน้ำไม่ท่วมนะครับแล้วก็ มีน้ำอุดมสมบูรณ์ตลอดนะครับทั้งปีนะครับ จะมองเห็นด้านข้างของที่ดินเนี่ยจะมีบ้านหลังสวยๆอยู่หลังหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ย ก็จะเป็น บรรยากาศรอบๆที่ดินที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับก็มีประตูนะครับมีประตูที่แสดงถึงความเป็น ค่อนข้างที่เป็นส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือแปลงหนึ่งนะครับแปลงนี้นะครับหนึ่งแปลงนะครับที่เห็นเป็นข้าวทั้งหมดเลยนะครับ ก็ จะ มี คลองส่งน้ำนะครับกั้นตรงกลางนะครับแล้วก็จะมี ที่พักน้ำนะครับซึ่งจะแบ่งเป็น สองส่วนนะครับ บ่อนี้ก็จะแบ่งน้ำไปทางส่วนนู้นนะครับบ่อนี้ก็จะแบ่งน้ำไปทางส่วนทางด้านนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วค่อนข้างที่จะ ดีทีเดียวนะครับเป็นแปลงนาที่อุดมที่ดูแล้วเป็นแบบเป็นแผนนะครับเป็น เอาพูดง่ายๆว่าผมไปทางที่นาตรง บางปะม้าสองพี่น้องเนี่ยยังไม่ได้เป็นแบบแผนอย่างนี้เลยนะครับมีถนนนะครับรอบๆที่นาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนของเรานะครับ สามารถวิ่งขับรถยนต์นะครับดูรอบๆที่นาได้นะครับ ก็จะให้ดูนะครับในกล้องบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับว่า จุดสิ้นสุดนะครับก็จุดสิ้นสุดก็จะเป็น ที่เห็นเป็นนาทั้งหมดเลยนะครับก็คือจุดนะครับจุดที่สิ้นสุดของที่นาแปลงนี้นะครับเดี๋ยวมันมีถนนสองด้านนะครับด้านนู้นก็จะมีศาลาที่พักด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปจนสุดก็ตรงนั้นก็ไม่ไกลเข้าไปถึงต้นไม้ใกล้ๆต้นไม้ใหญ่ๆตรงนั้นก็จะสุด นะครับสุดของที่ดินนะครับ แต่ด้านนี้จะยาวหน่อยนะครับด้านนี้จะยาวหน่อยน่าจะ เป็น 300-400 เมตรเข้าไปนะครับเป็น ตลอดแนวของถนนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงเดินเข้าไปดูนะครับ แปลงทางด้านนู้นผมไม่ได้พาชมนะครับเพราะว่ามันเล็กนะครับแล้วก็เห็นค่อนข้างชัดว่าจะเป็นมีบ้านนะครับมีบ้านที่ปลูกเป็นแนวของเขต อยู่แล้วนะครับดูง่ายนะครับแต่ตรงเนี้ยผมจะพาชมไปด้านที่มันยาวไปทางนู้นเลยนะครับ ที่ดินบริเวณนี้มันอยู่ที่300,000ขึ้นอยู่แล้วนะครับ300,000กว่า400,000อยู่แล้วนะครับอันนี้เขาก็ อาจจะมีความต้องการใช้เงินค่อนข้างเร็วนะครับ ก็มาช่วยๆกันนะครับมาช่วยๆกันนำเสนอนะครับเผื่อว่าสื่อของผมนั้นจะนะครับไป เข้าตาของท่านผู้ชมนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับเขาก็จำเป็นต้องใช้เงินนะครับในการส่ง ลูกๆเรียนหนังสือนะครับ ก็ไม่ได้บวกราคาอะไรนะครับเป็นราคาที่เจ้าของเขาบอกมานะครับก็คือ 290,000 ก็คือลดจาก 300,000 ลงไปหน่อยนะครับแต่ก็ยังต่อรองกันได้นะครับ มาต่อรองกันได้นะครับลองมาคุยกันดูนะครับ ดูข้าวก่อนนะครับข้าวนี่จะเป็นข้าวที่ ค่อนข้างอ้วนเลยนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ไม่มี พวกบุกรุกนะครับพวกเลี้ยงวัวก็ไม่น่าจะมีแถวนี้เขาไม่เลี้ยงวัวกันนะครับ สามชุกนี่ไม่ค่อยมีจะมีเลี้ยงวัวเพราะว่า มันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยถนนจะยาวไปตลอดแนวอย่างนี้เลยนะครับ มันเป็นที่นาที่ดูเกรดดีอ่ะ <laughs> บางทีผมไปตรง บางปะม้าเนี่ยยังมีนะครับ 200,000 กว่ายังมีแต่ว่า รถจะเข้าแทบจะไม่ถึงก็คือ เขาไม่ได้ปรับปรุงนะครับไม่ได้ปรับปรุงหรือว่า บางส่วนก็เป็นอยู่ในมือของ นายทุนในกรุงเทพไปแล้วก็เขาก็เช่าทำนะครับเพราะฉะนั้น การปรับปรุงอะไรต่างๆมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับไม่สมบูรณ์ 100% ส่วนตรงนี้เจ้าของเขาก็ให้เช่าอยู่เหมือนกันนะครับเขาก็ แต่เจ้าของก็มาดูแลนะครับมา ปรับปรุงดูแลอยู่ตลอดนะครับทำถนนให้รถเข้ามา สัญจรได้นะครับ ก็จะสิ้นสุดตรงที่เห็นเป็นต้นไม้นะครับตรงนั้นแหละนะครับก็คงจะเดินไปไม่ถึงแล้วนะครับก็จะเดินอยู่แค่นี้ก็สิ้นสุดตรงที่เป็นต้นไม้ตรงนั้นนะครับ เนี่ยก็จะ มันไม่ลึกนะครับมันไม่ลึกมันจะเป็นแนวขนานไปกับถนน จะว่า หน้าแคบเปล่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าถนน มันก็ ออกถนนตรงนู้นนะครับแล้วก็มันเป็นที่ มันไม่มีมันจะหน้ากันไม่เกี่ยวกับถนนนะครับถนนมีถนนเข้ามาแค่นั้นเองแล้ว ก็จะเป็นที่นาส่วนบุคคลอย่างเงี้ย47 ไร่นะครับไร่ละ 290,000 นะครับก็ สนใจก็ลองมาแวะชมนะครับมาดูกันนะครับสามชุกก็เป็นอำเภอที่ อนาคตไกลนะครับมีการพัฒนาค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้ก็ มีโลตัสนะครับมีโลตัสใหญ่ซึ่งอำเภออื่นนี่ไม่มีเลยนะครับโลตัสใหญ่นะครับที่ ตรงนี้ผมลืมบอกไปนะครับตรงนี้ก็ห่างจากตลาดสามชุกไปประมาณ10 กิโลนะครับก็ถึงตลาดร้อยปีสามชุกแล้วนะครับ ก็ตรงนั้นก็จะมีโลตัสขนาดใหญ่นะครับมี ตลาดร้อยปีสามชุกนะครับซึ่งเป็นสถานที่เป็น แลนด์มาร์คนะครับเป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านจะขึ้นเหนือนะครับขึ้นเหนือก็จากนี้ไปก็ จากสามชุกไปอีกนิดเดียวนะครับก็จะถึงชัยนาทแล้วนะครับ จุดที่จะว่าไม่สะดวกนิดนึงนะครับก็ คือมันเป็นอำเภอสุดท้ายนะครับของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจากอำเภอเมืองมาก็ จะต้องผ่านศรีประจันก่อนนะครับแล้วก็ มาสามชุกนะครับซึ่งเป็นอำเภอสุดท้ายนะครับที่จะออกจากสุพรรณเนี่ยไป ชัยนาทไปพิษณุโลกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ระยะทางนะครับจากอำเภอเมืองมาสามชุกก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ30 กิโลเมตรนะครับ ก็ <coughs> จากสุพรรณเข้ากรุงเทพก็ประมาณสัก100นะครับก็ตีซะ130 กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้น ระยะเวลาในการเดินทางก็อยู่ที่ประมาณสัก1 ชั่วโมง ครึ่งหรือ1 ชั่วโมง 40 นาทีประมาณนั้นนะครับ อาจจะเลยชั่วโมงหนึ่งหน่อยนะครับปกติผมจะดูที่ดินที่ วิ่งจากกรุงเทพสักไม่เกินสัก100 กิโล110 120ประมาณนั้นนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็น จุดที่ไกลนะครับจากกรุงเทพสักนิดหนึ่งประมาณสัก130 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ แต่ว่าข้อดีก็คือสามารถออกไปทางอ่างทองอยุธยาได้ง่ายนะครับออกทาง สายเอเชียก็คือทางด้านซ้ายผมเนี่ย ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยก็คือไปออกไปทางด้านถนนเอเชียนะครับ มันมีถนนที่เชื่อมต่อไปถึงถนน เอเชียได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในจุดที่ สามารถขึ้นเหนือทางเส้นสายเอเชียได้ ก็คือไม่ใช่เหนือสิเป็นอีสานเนาะเป็น ออกสายเอเชียไป นครนายกไป สระบุรีนะครับ ทางสายโคราชนะครับทางสายเอเชียได้นะครับข้อดีของอำเภอสามชุกนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาก็อาจจะเข้ามาทาง อยุธยาก็ได้นะครับหรือว่าเข้ามาทาง อ่างทองก็ได้นะครับ สำหรับไฟฟ้าประปานะครับ ก็เห็นอยู่นะครับมีเสาไฟฟ้าเข้ามา ในที่นาแล้วนะครับประปาไม่ต้องห่วงนะครับประปาเป็นเรื่องของชุมชนนะครับเมื่อมีบ้านนะครับประปาเขาต้องต่อให้นะครับ ก็ต่อจากบ้าน ที่บ้านข้างเคียงที่ติดกันนะครับ ก็แค่ซื้อท่อมาต่อแค่นั้นเองนะครับไฟฟ้าก็มาอยู่ในที่นาแล้วนะครับไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมนะครับอากาศดีบรรยากาศดีนะครับถนนดีนะครับ เป็นลาดยางนะครับมาถึงที่นาเลยนะครับอาจจะมีแค่ติด ถนนลาดยางเป็นประตูทางเข้านะครับก็ มันไม่ใช่ แหล่งที่เป็นพาณิชย์นะครับก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับทางเข้านะครับเพียงขอให้ที่ดินนั้นไม่ใช่เป็นที่ดินที่ ตาบอดก็พอแล้วนะครับ เป็นที่นานะครับเป็นที่นาก็ไม่จำเป็นที่จะว่าต้องติดถนน เราไม่ได้ไปสร้างปั๊มน้ำมันอะไรนะครับสนใจนะครับก็โทรมานะครับ 0660568444 นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ